เลิกงามยามดีของเรา วันนี้เรามาบวงสรวงซีรีส์ต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series ครับ แต่ผมขอฝากให้พีทไปก่อนนะครับ ผมว่าผมมีธุระกับ
จะไปทำอะไร
ตอนนี้ต้องรีบไปนิดนึง
ไม่มันต้องแจ้งก่อนว่าจะไปทำอะไรเนี่ยเราอยู่ใน
ใช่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 ถูกต้องเวลาเราจะไปไหนอะเราต้องบอก
รายการ
ไม่ใช่มาเดินออกไปดื้อๆมันไม่ work หรอก
ไม่ได้
ขอฝากเอาฝากไปพอไม่คุยแล้ว
แต่เขาบอกว่าใครที่จับไมค์ตัวนี้แล้วเสียงจะสูงขึ้นทันทีเสียงอ้าวเสียงสูงทันทีเลยค่ะ
สวัสดีตอนเช้าครับผมทุกคนวันนี้เป็นวัน พุธ เลิกงามยามดีของเรา วันนี้เรามาบวงสรวงซีรีส์ต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series ครับ
ครับผมอยากได้เป็น feel เหมือนนักข่าวตอนเช้าอ่ะนึกออกไหมเหมือนอยากออกรายการแล้วแบบเดี๋ยวขอให้ทำเหมือนแบบเป็นเฟรม ช่องข่าวสวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันกับนักเขียนชื่อดังอันดับหนึ่งของ MeMindY นะครับสวัสดีครับคุณเมออนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะฝากตัวด้วยนะคะฝาก
มาถามว่าตื่นกี่โมงครับ
ตื่นกี่โมง
ตี 3ค่ะ ตื่นเต้นเป็นน้องใหม่ก็เลยตื่นเต้นตี 3ค่ะ
อ้าวแล้วเราพี่ปีก็คอแล้วตื่นกี่โมงพี่เมย์ตื่นตี 3พี่
ผมตื่นมันตี 4:30
มาหันได้กันนะ
พี่เมย์ผมกลัวตื่นสายผมกลัวจะมาสายผมไม่ตื่นตั้งแต่ตี 3:30
ยังไม่มีใครชนะเราเรายังตี 3
ไม่ตื่นตี 3
เพราะเราตี 3อยู่
เรามีหม่าม้าต้องมีป๊าป๊า
แขกรับเชิญ
ดูนะดูนะดูนะ
ตีไทย
ดูนะคำถามเช้านี้คือตื่นกี่โมงครับ
ตี 1
ตื่นกี่โมงคะ
เอา พูดแล้วก็จะเท่เลยเนี่ยก็เพิ่งตื่นก่อนออกมาตี 5ตี 5:30ใช่ปะ
โอ้โห
มันใกล้ใกล้บ้านผมครับ
ใกล้ใกล้เหมือนกัน
นี่เป็นนักเขียนและผู้กำกับของเราเรามีนักแสดงใหม่ด้วย
ใช่
ใช่ ใช่
อีกหนึ่งคู่
แต่ผมขอฝากให้พีทไปก่อนนะครับ ผมว่าผมมีธุระกับ
ไปทำอะไร
นิดนึงผมมีธุระ
จะไปทำอะไร
ตอนนี้ต้องรีบไปนิดนึง
ไม่มันต้องแจ้งก่อนว่าจะไปทำอะไรเนี่ยเราอยู่ในรายการ
ใช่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 ถูกต้องเวลาเราจะไปไหนอะเราต้องบอก
ไม่ใช่มาเดินออกไปดื้อๆมันไม่ work หรอก
ขอไปเข้าน้ำปัสสาวะแป๊บนึงครับ
ขอ
ฝากเอาฝากไปพอไม่คุยแล้ว
ทุกคนครับ ทั้งสองคนนี้เป็นรุ่นน้องผมเองครับ
ตอนนี้มีมาบินเด็กแก๊งเอแบกค่ะ
น้องช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้เลยค่ะพี่พีท
สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคนชื่อเอย่านะคะ เป็นรุ่นน้องพี่พีทค่ะ
สวัสดีค่ะ ทางนี้ชื่อไอวี่นะคะ เป็นรุ่นน้องพี่พีทเหมือนกันค่ะ ครอบครัวเอแบก
ใจยืด
รุ่นใหญ่สุด รุ่นกลาง
รุ่นเล็ก ใช่ค่ะ
ครับผมไอวี่รับเอาเขาแนะนำตัวไปแล้วนี่
มาค่ะเอามาเดี๋ยวช่วงนี้จะเป็นแบบว่าเป็นช่วงช่วยพี่พีละกัน เพราะว่านานๆจะมีรุ่นน้องที่มาจากแบบมหาลัยเดียวกันมาเนาะ
เอย่ารับบทเป็นอะไร
เอย่ารับบทเป็นไข่มุกในเรื่องนี้นะคะ ใช่เล่นเป็นน้องสาวเป็นรุ่นน้องของพี่พีทแล้วก็เป็นเลขาเป็นแบบผู้จัดการผู้ช่วยพี่พีทนั่นเองใช่แล้วพี่ไอวี่
ส่วนไอวี่นะคะ
ส่วนไอวี่ค่ะรับบทเป็นปริมค่ะ ก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพี่พีทนะคะ
เมื่อเราหนึ่งสาวแล้วจริงๆแล้วเรายังเหลืออีกหนึ่งสาว
อีกหนึ่งสาว
หนึ่งหนุ่มเป็นหนึ่งหนุ่มที่สิงตากล้องอยู่ตอนนี้เรียบร้อยเหมือนบอกว่าต้องพูดถึงเขาแล้ว
ใช่ครับ
อีกหนึ่งหนุ่มที่คุณหน้า แนะนำตัวค่ะ พร้อมรับบทเป็นอะไรคะ
สวัสดีครับผมโฟร์นะครับ รับบทเป็นอะไรปาล์มครับผม ตื่นแล้วครับ
ปาล์มนี่เป็นใครครับ
เป็นลูกน้องที่ Mahasamut ครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อชัญญานะคะ รับบทเป็นวีวีนะคะ ก็เป็นเพื่อนสนิทของต้องรักนะคะ แล้วก็เป็นดาราสาวท่านหนึ่ง
ทำไมพี่หญิงตรงนี้แล้วพี่รู้สึก drop มากเลยพี่เตหนีได้ไหมอะ
ครับผมก็ตอนนี้พวกเราทุกคนพร้อมแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับพี่ Mahasamut นั้น
ยังคงตอบโต้กับน้ำในห้องน้ำ
โอเค ก็ว่าหายไปไหน
ซึ่งไม่รู้จะดังแค่ไหนเขาพูดตรงเขาห้องน้ำนั่นเอง
ตอนนี้ก็แต่งตัวพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรอดูหน้างานกันครับ
ครับ
ผม
นี่ครับ รายการใหม่ครับ ถ่ายไปเรื่อยกับโค้ชคเชนครับ ว่าไงครับคุณพี่พีทวสุ
ทุกคนครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:25
นาฬิกาตายแล้วผมอะ
ใจพี่แสเอา feel เฉยๆ แล้วก็ตอนนี้นะครับ น้องเรากำลังจะฝึกนอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วเนี่ยมันต้องฝึกเพื่อแบบไปช่วยพี่ๆเขาทำงานในกองด้วย ก็ฝึกถือกล้องไปด้วยในตัว และตอนนี้ทั้งสองกล้องกำลังถ่ายผมอยู่คนเดียวครับ mission ในวันนี้คือฝึกความเป็นตากล้อง เอ้ย ฝึกความเป็นพิธีกรในตัวคุณ ซึ่งผมจะขอส่งไมค์ต่อให้กับ
ครับ
แต่เขาบอกว่าใครที่จับไมค์ตัวนี้แล้วเสียงจะสูงขึ้นทันที
เสียงสูงเลยเหรอคะ
เสียงสูงเลย
อ่ะส่งไปแล้วค่ะ
เลยอ้าวเสียงสูงทันทีเลยค่ะ
เขาบอกว่าถ้าจับไม้นี้เราจะเสียงสูงขึ้นค่ะ
ไม่จริงไม่เชื่อไม่จริงไม่เชื่อไม่จริงไม่เชื่อ บ้า โฟร์ทลองสิที่ไม่เชื่อหรอกว่ามันจะทำให้เสียงสูงขึ้น
มันจะเป็นจริงไปได้
เล่นไปแล้วว่า
มันจะเป็นไปจริงไปได้ไงล่ะพี่
ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปแล้วประมาณ 48 ชั่วโมงนะครับ Mahasamut ของเราก็ยังคงอยู่ในห้องน้ำตอนนี้ผมรับหน้าที่เป็นทั้งพิธีกรตากล้องและคนดำเนินรายการแทนทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวเราจะขอกอเวลาไปเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปดูที่หน้าพิธีเลยแล้วเจอกันครับ
นักแสดงหยิบน้ำมนต์ปลุกเสกเลยนะ จะ หยิบไปคนละขวดเลยนะ
จะรู้บอกว่าเป็นความอะไรสักอย่าง
แคนตาลูปเขาหมายถึงความเติบโตครับอันนี้ส้มหมายถึงความสุข พุทราหมาย
ดาวเรืองนี่เราจะเจริญรุ่งเรืองใน
อร่อย
หน้าที่การงานไปไว้ที่บ้านดาวเรือง
อร่อยไหมพี่พีท
อร่อย หมายถึงว่าได้บุญครับ
แรกเป็นว่าเชอรี่แรกเข้าใจว่าเชอรี่
อ๋อเหรอ
ผมพุทรา อันนี้คือเราสามารถหยิบได้ทุกอัน
หยิบได้ทุกอันเลย
หยิบได้หมดเลยหยิบได้หมดเดี๋ยวค่อยเอาไปเอา
อันนี้ ผู้ชมไม่สั่งซองแสดงหยิบของเสร็จก็
หยิบอะไรมาบ้าง
ด้านบนได้เลย
ตอนนี้กำลังหาอยู่ค่ะว่าอยากได้อะไร
พี่พีท
เขาเรียกว่า เราต้องเอาไปเยอะๆครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
หยิบอะไรมั่งเนี่ย
นั่นสินะหยิบอะไรบ้าง หยิบแบบตามสัญชาตญาณตัวเองบอกเลยเลย
โค้ด
ครับ
ทำไม
มีถุงไหมจ๊ะ
สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจากต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series ครับ ผมฟอร์ดฐิติพงศ์ครับรับบทเป็น Mahasamut ครับ
ครับผมพีทวสุธรรับบทเป็นต้องรักครับ
ค่ะเออรพันธ์รับบทเป็นไข่มุกค่ะ
ชัญญานะคะรับบทเป็นวีวีค่ะ
โฟร์ทครับรับบทเป็นปาล์มครับ
ไอวี่ค่ะรับบทเป็นปรินค่ะ
และพี่เมย์รับบทเป็นผู้จัดค่ะ ร้อนแรงอากาศร้อนแรงสมกับเรื่องราวของพวกเราจริง ๆ ค่ะ เพราะอะไรแดดส่องกลางหัว
ใช่
นั่นเอง
แต่แดดส่องแปลว่าเราจะเปรี้ยงป้าง
ใช่
จะเปรี้ยงป้างวันนี้อากาศสดใส
ใช่
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญคือมีพี่ๆแฟนคลับทุกคนมาให้การ support แล้วก็มาหาเยอะมากครับ
บรรยากาศอบอุ่นมากจริงๆก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนพวกเราขนาดนี้ตั้งแต่แบบวันบวงสรวงเลย
เรื่องย่อเป็นไงครับพี่เมย์ต้องรัก Mahasamut
ก็จะเป็นเรื่องราวของผู้ชายสองคนเนอะที่มีไปพบรักกันแบบว่าบรรยากาศแบบทะเลทะเล คุณนักเขียนเขาแบบต้องไปปิดต้นฉบับเขาต้องการแบบแรงบันดาลใจ แต่บังเอิญคือบอกว่าเขาเขียนไม่ได้ถ้าเขาไม่มีไออุ่นจากใครสักคน ร้อนอะเราน่าจะเป็นคนที่หนาวแหละ ก็เลยไปเจอกับแบบว่าไกด์หนุ่มแบบชาวแบบพื้นเมืองชาวเกาะของเราอะไรอย่างงี้ แล้วก็ไปพบรักกันแถวนั้น แต่ในเมื่อชอบเราใช่ปะรวยสักอย่างทำไมอะเราก็ซื้อเขากลับมาเลย แต่ว่าแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงที่เหลือต้องติดตามและไม่เล่าแล้วไม่บอกแล้ว แต่รู้ว่าแต่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปต้องมนกับพวกเขาสองคน
ครับผม
กับต้องรักมหาสมุทร
ปีหน้าต้นปีนะครับทุกคนฝากนิยายด้วยนะครับ
ใช่ครับปีหน้าก็คือจะมาทั้งนิยายและซีรีส์เลย
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
ได้
ค่ะก็ขอฝากต้องรักมหาสมุทรนะคะ Love Sea The Series นะคะ เป็นซีรีส์โรแมนติกของ MeMindY แน่นอนของปีหน้านะคะ ก็ขอฝากความรักของพวกเขาจะน่ารักกรุบกริบหวานแซ่บยังไง อยากจะให้ทุกคนติดตามกัน ก็ขอฝากทั้งเวอร์ชั่นนิยายแล้วก็เวอร์ชันซีรีส์ด้วยค่ะ
ครับผมอย่างที่พี่เมย์พูดไปครับก็ขอฝากด้วยครับต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series ครับก็พวกเราทุกคนตั้งใจกันมากเลยครับอยากให้ทุกคนเห็นมุมมองความรักของคุณต้องรักคุณ Mahasamut นะครับรวมถึงทะเลไทยที่สวยงามมากๆก็ขอฝากด้วยนะครับ
ใช่ครับก็เหมือนกันครับคืออยากจะขอฝากซีรีส์และนิยายต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series ด้วยนะครับรวมถึงขอฝากคุณต้องรักด้วยนะครับกับนักเขียนหนุ่มหน้ามนพริกหลายเม็ดครับผม
ครับผม
ค่ะก็ขอฝากต้องรักมหาสมุทรด้วยนะคะ ก็ฝากพี่ๆทีมงานนักแสดงนะคะ ทุกคนแบบว่าตั้งใจที่จะทำผลงานเรื่องนี้ออกมาให้ทุกคนได้ดูกัน ก็หวังว่าจะสร้างความสุขให้ไม่มากก็น้อยนะคะ ในปีหน้า
ครับ
ฝากทั้งซีรีส์แล้วก็นิยายนะคะ ต้องรักมหาสมุทรเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็ทุกคนตั้งใจมากๆนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ชื่นชมความพยายามแล้วก็ความรักของเราทุกคนนะคะ ที่ใส่ใจในเรื่องนี้ค่ะ
ครับผม
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมต้องรักมหาสมุทรครับ นั่นแหละครับ อย่างที่พี่ๆทุกคนพูดไปแล้ว
ครับคนสุดท้ายครับ
ยังไงก็ฝากเอ็นดูพวกเราทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series ไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ บ๊ายบาย